สวัสดีค่ะ หญิง ฉันไปนำหาแฟนฉันก่อน มันหายไปไส ขึ้นมาเทิงรถก็บ่เห็น มันมาเปิด iPad ไว้หยังก่อนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สิไปไสก็บ่บอกฉัน ฉันก็นำหาอ้อมเวทีอ้อมรถอยู่ จักว่าไปไส ฮอดบ้านงานแล้วหายไปเลยค่ะหญิง ฉันก็ย่างนำหาเขา ฉันหิวข้าวเนาะ สิชวนเขาไปกินข้าวหั้นนะ เวทีก็บ่ทันได้ตั้งอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ายแล้ว สรุปหญิงมันมานอนเล่นอยู่นี่ นางว่านางฮ้อน ก็เลยเอาเปลลงมาผูกทางล่างว่าซั้น ฉันก็เลยชวนนางไปกินข้าว ฮอดบ้านงานแล้วฉันก็หิวข้าวเนาะ ฉันก็ชวนนางมาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวโรงทานเท่านั้นนะคะ คนขี้ถี่อย่างฉันมาสิไปซื้อเนาะหญิง <laughs> คนขี้ถี่อย่างฉันก็ไปโรงทานอย่างเดียวค่ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวผู้ละถ้วยนะคะ ถ้วยบักใหญ่ เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ ฉันเป็นคนที่กินหลายแฮง กินปานผู้ชายเด้หญิง แฟนฉันก็กินหลายคือกัน ก็เลยไปนำกันได้นะคะ นางก็เป็นคนกินหลาย ฉันก็กินหลายคือกัน นั่งกินไปโซกันไปนะคะ บัดนี้ค่ำแล้วนะคะ อันนี้รอบดึกแล้วนะคะ ฉันว่าสิมาเข้าห้องน้ำ ฉันก็ย่างสากมาหน้าห้องน้ำ คุณแม่ก็ทำโรงทานอีกแล้วนะคะ โรงทานปาท่องโก๋กับโอวัลตินกับกาแฟนะคะ สเต็ปเดิมละหญิง คนขี้ถี่อย่างฉันมาสิไปหากินแนวได้ซื้อเนาะ ฉันก็มาโรงทานค่ะ ของฟรีอีกคือเก่าค่ะ เพิ่นมาแจกแล้วกินโลด เพิ่นจั่งได้บุญนะคะ <laughs> โอ้ย ฉันก็งืดอยู่ ฉันก็ได้มานะคะ หนึ่งแก้วมาฝากนางนะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋นะคะ นี่นี่นี่ สิมาหยาดของฉัน หยุดเลย ฉันว่า หยิบเอาเดี๋ยวนี้ เรื่องกินเรื่องใหญ่ อย่ามาหยาดของฉัน ฉันว่านะ หยิบไปสองอันนะคะ <laughs> ยังมาหยอกฉันเสยอยู่ แล้วนางก็สิไปตีกลองนะคะ ส่วนฉันก็มานั่งกินถ่าเต้ยลาหญิง กินอยู่ว่าซั่นเบิดคืน งับงับแงบแงบ กินบ่เซาสบเซาปาก จะแม่นมักกินนะคะ น้ำหนักฉันก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะคะ จนว่าสิใส่ชุดลำบ่ได้แล้วหญิง มานั่งกินอยู่ผู้เดียว ถ่ายเจ้าของอยู่ผู้เดียวนะ <laughs> ฉันก็บ้าเติบอยู่เด้หญิง กินฉันก็ถ่าย จะแม่นหยัง กินจนอ้วนเบิดละ มันใกล้เต้ยลาหญิง ฉันง่วง ฉันก็เลยลุกมากินซื่อๆ นี่ล่ะ คันนอนหลับฉันสิบ่ลุกมาเต้ยลานำหมู่ บัดนี้นางเสียไปโดน ฉันก็ไปไส ฉันก็ย่างมานำหา หญิง บักอันนี้มันว่าของฟรี มันก็ย่างมาเอาอีกแล้ว มันวนมาเอาอีกแก้วที่สอง ฉันก็งืดอยู่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จ่งไว้ให้เพิ่นแจกผู้อื่นให้ก็บ่ดอก มันมานั่งเฝ้าเอาปาท่องโก๋นำเพิ่นนะคะ ฉันก็มานั่งอยู่หม่องนั่งฉัน มันก็ย่างถือมาอีกสองถุง เอาไปฝากหมู่ก่อนว่าซั่น โอ้โอ้ย บักอันนี้เนาะ เทิงกินเทิงห่อ <laughs> เต้ยลานะคะ ก็มาทำหน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะ ยามเฮ็ดงานก็จั่งซี้ล่ะหญิง ยามเล่นก็เล่นอยู่ ยามเฮ็ดงานก็จริงจังแหน่จักหน่อยนะคะ <laughs> ไอ้เต้ามือกลองที่น่ารัก <laughs> นี่นะคะ การทำงานของฉันก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่บนเวทีนะคะ เต้ยลานะคะ นี่เพื่อนร่วมงานก็น่ารักกันทุกคนนะคะ ฉันก็ถ่าย เขาก็ว่าฉันถ่ายหยัง ฉันก็ทั้งถ่ายทั้งเว้าไปนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ